วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ เปิดรับสมัครแล้ว โควตาเรียนดีสำหรับสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2569 โดยรับสมัครระดับชั้น ปวช และ ปวส มีรายละเอียดดังนี้ 1. สมัครและคัดเลือกโดยสถานศึกษา 2. สถานศึกษาส่งเอกสารประกอบการพิจารณาคัดเลือก 3. ประกาศรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือก 4. รายงานตัวมอบตัว ณ วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ โดยวันนี้เรามาชมคลิปแผนกวิชาสถาปัตยกรรมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสถาปัตย์เทคนิคเชียงใหม่ค่ะ แผนกเราอยู่ชั้น3นะคะ เดินเข้ามาในแผนกเราก็จะเจอผลงานศิษย์เก่านะคะ น้องๆคนไหนที่ยังไม่มีพื้นฐาน
เราสอนขีดเส้นตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบค่ะ
เรามีอุปกรณ์ครบทุกอย่างโต๊ะเขียนแบบ ที่สไลด์ เหนือเทศปรับมุมค่ะ เรามีห้องคอมนะคะ แต่อยู่อีกตึก ที่นี่มีรุ่นน้องน่ารักนะคะ มีแอร์ทุกห้องนะคะ เย็นไม่เย็นค่อยว่ากันอีกที เรามีสอนโปรแกรมขั้นพื้นฐานด้วยนะคะ
โอ้เขาจะเชื่อมาได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จำได้
แชร์
แผนกเรามีอาจารย์ที่น่ารักนะคะ และคลิปนี้หากมีใครสนใจติดต่อได้ที่เพจประชาสัมพันธ์วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ได้เลยค่ะ
รีบมาสมัครกันนะคะ จำนวนครบปิดรับสมัครทันที